ท่านผู้ชมครับมันมีข่าวชิ้นหนึ่งซึ่งต้องเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนี่คือหมายฟ้องท่านผู้ชมรู้ว่าใครฟ้องผม คุณธัญนันท์สุจริตชินศรีถ้าพูดอย่างนี้ท่านผู้ชมอาจจะไม่รู้จักแต่ถ้าบอกว่ามินนี่เจ้าแม่เว็บพนัน100 ล้านฟ้องผมก็หาหมิ่นประมาทหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานัดไต่สวนมูลฟ้องศาลจังหวัดเลยฮะท่านคุณมินนี่ฟ้องที่จังหวัดเลยบ้านเกิดเธอวันที่15 กรกฎาคมก็คือสรุปง่ายๆว่าเป็นการนัดไต่สวนที่เร็วมากผิดปกติ15 วันเท่านั้นไม่ได้ให้โอกาสจำเลยในการเตรียมตัวเลยแม้แต่นิดเดียวปกติแล้วท่านผู้ชมครับผมเนี่ยผ่านคดีหมิ่นประมาทมาเนี่ยในชีวิตผมอยู่ถึงวันนี้เนี่ยร่วม150 คดีการไต่สวนมูลฟ้องนั้นเขาจะให้เวลาจำเลยประมาณ1 เดือนครึ่งหรือ1 เดือนที่จะเตรียมตัวที่มาไต่สวนนี่แค่15 วันผมจะตั้งข้อสังเกตนะครับ แล้วถ้ามีอะไรไม่ชอบมาพากลผมจะร้องเรียนไปที่หัวหน้าศาลจังหวัดเลย อธิบดีศาลอาญาภาค 5รวมไปจนถึงกับคณะกรรมการตุลาการด้วย นะว่ามีอะไรที่มันไม่ชอบมาพากลเอาละข้อกล่าวหาของเธอมีครับเธอกล่าวหาผมว่าผมว่าเธอเป็นเจ้าแม่เว็บพนัน คุณธัญนันท์ผมมีอาชีพเป็นสื่อมวลชนผมต้องแสวงหาข้อมูลมีข้อมูลปรากฏอยู่ทั่วไปตามหน้าสื่ออีกทั้งในสำนวนคดีปรากฏเป็นหลักฐานว่าตำรวจได้แจ้งข้อหากล่าวหาคุณในความผิด5ฐานความผิดดังนี้ 1. ร่วมกันจัดให้มีการเล่นหรือการทำอุบายล่อช่วยประกาศโฆษณาหรือชักชวนโดยทางตรงหรือทางอ้อมให้ผู้อื่นเข้าเล่นหรือเข้าเล่นพนันในเล่นทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์โดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงาน 2. สมคบกันโดยตกลงกันตั้งแต่2คนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงินและได้มีการกระทำความผิดฟอกเงินเพราะเหตุมีการสมคบกัน 3. ร่วมกันฟอกเงินตามพระราชบัญญัติการพนัน 2478 มาตรา 45 ทวิ 5 6 12 วงเล็บ 2 พรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินพุทธศักราช 2542 มาตรา 3 วงเล็บ 9 มาตรา 5 วงเล็บ 1/2 และวงเล็บ 3 9 วรรค 2 และ 60 ประกอบตามประมวลกฎหมายยามาตรา 83 ฐานให้ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดแก่เจ้าพนักงานเพื่อจูงใจกระทำการไม่กระทำการชอบด้วยหน้าที่และสนับสนุนให้เจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยสุจริตตามประมวลกฎหมายยามาตรา 144 157 และ 86 ถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันนะผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม อันนี้คุณมินนี่ครับตำรวจพูดเองนะผมไม่ได้พูดนี่คือข้อมูลจากตำรวจข้อที่สองคุณไม่พอใจกับคำพูดที่ผมว่ามินนี่คือของกลางคุณจะตีความคำว่าของกลางยังไงผมไม่ทราบแต่คำข้อความเต็มๆผมพูดว่าถ้าพูดตามภาษาการสืบสวนสอบสวนแล้วมินนี่คือของกลาง ของกลางหมายถึงอะไรของกลางหมายถึงวัตถุหรือบุคคลหรือทรัพย์สินที่เจ้าพนักงานยึดเอาไว้เพื่อพิสูจน์ทางคดีในขณะที่ตำรวจบุกจับผมหมายความตามนั้นแต่คุณไปตีความตัวเองด้วยตัวเองต่างๆนานาจากความคิดในจิตใจของตัวคุณเองผมไม่สามารถจะควบคุมได้ ผมไม่รู้ว่าคุณกินดีหมีหัวใจเสือมาจากไหนที่มาฟ้องผมแต่ผมเชื่อว่าคุณสุรเชษฐ์หักพานคงจะกำกับคุณให้คุณฟ้องผมมีหนำซ้ำยังแต่งตั้งทนายด้วยคุณสุรเชษฐ์ได้แนะนำอะไรคุณบ้างหรือเปล่าเกี่ยวกับผมคุณมินนี่ครับคุณฟ้องที่จังหวัดเลย แน่นอนที่สุดคุณเป็นคนเมืองเลย คุณโตที่เลยแม่คุณเป็นคนเก่าแก่ในเลยคุณก็ต้องรู้จักข้าราชการในเลยเยอะรวมทั้งผู้พิพากษาที่ศาลจังหวัดเลยด้วยแต่การที่คุณจะใช้อิทธิพลความรู้จักของท่านผู้พิพากษาที่จังหวัดเลยนั้นผมไม่รู้และผมก็ไม่คิดว่าท่านจะยอมทำให้ตามแบบนั้นแต่ผมเชื่อในหลักยุติธรรมแต่คุณเชื่อผมอย่างครับแล้วใครก็ตามท่านผู้พิพากษาคนไหนที่แอบช่วยมินนี่อยู่ผมไม่ได้กลัวท่านนะ ผมจะสู้ท่านให้ถึงที่สุดถึงขั้นศาลฎีกาถึงขั้นกรรมการตุลาการผมก็จะทำถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม